เจอกับพี่บุรพียมจิกาสวัสดีครับพี่บุรพีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับผมวันนี้ประเด็นของเราคือเครื่องบินพร้อมแมวถือสัญชาติเซอร์เบียอ้าวเปลี่ยนสัญชาติแล้วเหรอครับพี่แววของเรา
นี่แหละจะเล่าให้ฟัง สองทุ่มจันทร์ถึงศุกร์ รวมหัวทีวีถามด้วยจันทร์แต่ตีห้าเป็นต้นไปก็ไปดูข่าวทะลุใหม่
ครับ
นะ ก็จะไขความอะไรต่างๆให้ฟังแต่วันนี้ที่จะพูดให้ฟังเนี่ย ด้วยความหมั่นไส้ ไอ้พวกขแม ผมอ่านหนังสือ ไอ้ของขแม มันชื่อขแมไทม์กับเอเดอะพนมเปญโพสต์ให้เพื่อนแปลมาให้ ให้เพื่อนแปลมาให้ แล้วรัฐบาลมันนัดวันเสาร์ที่สิบสี่ ที่พนมเปญ จะคุยกันเรื่องคือตามกลไกของ เจ บี ซี ไทยเราไม่ไปหรอกครับไปทำไม ไปทำไมเขาไม่ไปอยู่แล้วรัฐบาลไทยไม่ไปอยู่แล้วและกำลังจะปิดด่านหลายด่าน เอาให้มันเข็ดซะบ้าง เราไม่คุยกับเขมร ไทยไม่คุยกับเขมรที่ผมได้ข่าวมาไปคุยทำไมอ่ะ ดูสิมันทำหนังสือไปถึงศาลโลก
คือถ้าย้ายประเทศได้เนี่ยเราคงอยากย้ายมันนะฮะไม่อยากเข้ามันเป็นเพื่อนบ้านนะฮะมันเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นส่วนที่สุดเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นชนชาติที่ไม่มีไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนไม่สำนึกในบุญคุณของประเทศไทย
ใช่
เอาแค่นี้ก่อนจิ้มน้ำจิ้มอ่ะพี่ต่อเลยครับ
คือ เราก็รู้ว่าไอ้แผ่นดินที่มันกำหนดไปศาลโลกเนี่ย มันเป็นของประเทศไทยทหารก็ไปอยู่มันบุกเข้าไปเราก็เกรงใจไม่กล้ายิงไม่กล้าอะไรแต่ตอนนี้รัฐบาลพอจะเปิดทางแล้วเท่าที่ผมฟังดูแล้วไม่ไปคุยวันเสาร์ที่สิบสี่ไม่คุย ฉะนั้น มันทำจดหมายซึ่งในหนังสือในหนังสือพิมพ์ ที่ผมบอกให้ฟังเมื่อกี้นี้คือคแมไทม์กับไอ้เดอะพนมเปญโพสต์ เขาร้องศาลโลก บอกว่าช่องบกเป็นของกัมพูชา
อ้าว
อันแรกอันที่สอง ปราสาทตาเมือนธมเป็นของกัมพูชา
อ้าว
อันที่สามปราสาทเมือนโต๊ดเป็นของกัมพูชา อันที่สี่มันบอกว่าปราสาทตาควายก็เป็นของกัมพูชา
อ้าว อ้าว
แล้วก็จะยกเกาะกูดไปฟ้องศาลโลกว่ามันเป็นของ รัฐบาลกัมพูชา นี่คือเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นในวันภาคหน้าถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังอยู่และยังเกรงอกเกรงใจกัน เราไม่ไปหรอกครับศาลโลกมันของเราเราจะไปทำไม
ใช่
ไม่ต้องไปหรอกครับ แล้วมันมาขู่นะ ว่าถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือรัฐบาลไทยไม่ให้ความร่วมมือ เราจะเหมือนปาเลสไตน์ รบกับอิสราเอล ประเทศไทยตรงหย่อมนั้นนะที่ผมบอกตรงน้ำยืนอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานี ช่องบก ปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโตสและปราสาทตาควาย จะกลายเป็นฉนวนกาซา กาซาพ่อมึงสิ คุณนุ ผมขอด่าทีได้ไหม ด่าข้ามประเทศนะอย่าโกรธนะ
ได้เลยพี่
ขอด่าทีนะ ขอด่าทีนะไอ้ผู้นำ ไอ้ไอ้ผู้นำกัมพูชา ผมขอด่าทีนึง ไอ้สัตว์ เมื่อคืนฝันถึงลุงนะฝันถึงนักคอมนะคุณ ฝันถึงนักคอม เออ แล้วบอกคิดบัญชีให้น้าด้วย ผมก็เลยทำหน้าที่คิดบัญชีไม่ใช่คำหยาบ นักนักคอมพูดก่อนจะตายแล้วพูดหลายเวทีไปตลกที่นู่นที่นี่ท่านจะมองไปตลกก็ได้ ไม่เป็นไรให้มันสะใจคนไทยไง นะผมพูดคำเดียวสั้นๆนะ ซึ่งเป็นเขาเรียกวลีของ นักคอมในวงการตลกคือมันฝันถึงนักคอมจริงๆผมเป็นห่วงนะแล้วก็เราพอเราเราหลับแล้วเราเอ่อมันมีความสุขอะก็ไปนึกถึงตลกคนนู้นคนนี้แล้วผมก็มันไอ้เรื่องของไอ้ปราสาทสี่ห้าแห่งเนี่ยมันเข้ามากวนสมองผม
อืม อืม
เหมือนกับละเมอ ผมก็เลยขอญาติคุณนุว่าวันนี้ขอด่าหน่อยเถอะ คุณนุคุณนุก็ไม่รู้ว่าผมจะด่าอะไร
อ่าคำหนึ่ง
ผมขอด่าชี้หน้าด่าชี้หน้าด่าเลยผู้นำเขมร ไอ้สัตว์ สะใจไหม สะใจไหม อ่าแล้วมาดูถูกเราจะเป็นฉนวนกาซา เราจะเหมือนปาเลสไตน์รบกับอิสราเอล โอ้โห เอาเข้าเรื่องจะปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ปรับ มาวันเนี้ย ผมยังลังเลแล้วไม่เสนอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่แจกโผไปโผโกหกทั้งนั้นแหละครับ